แล้วเรื่องที่บิ๊กเต่าขอความเป็นธรรมในเรื่องขอขึ้นตำแหน่งนะคะเพราะว่าในขณะเดียวกันบิ๊กเต่าเองก็ fast track มาตอนที่เป็นรองผู้การทางหลวงไปขึ้นผู้การกบพก็คือโดนยกเว้นสามถึงห้าเดือนค่ะตรงนี้จะนำมาพิจารณาด้วยไหม
เอ่อเดี๋ยวต้องให้ผู้เกี่ยวข้องก็ได้พิจารณา ว่าประวัติเป็นไงเพราะผมก็ยัง ไม่ได้ลงไปลึกในรายละเอียดก็เพียงแต่รับฟัง ข้อร้องเรียน นะครับก็ทำเป็นหนังสือมาชัดเจน ก็ก็เอามาพิจารณาแล้วก็คงจะให้ผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องเขาได้ได้ไปดู ว่า เข้าใจได้ว่าเป็นอย่างไรหรือเข้าใจผิดกันไปยังไงก็จะได้อธิบาย
แต่บิ๊กเต่าเองเขาบอกว่าเหมือนเขาเป็นหนังหน้าไฟที่ผ่านมาก็คือทำงานทุกอย่างแต่ว่าเหมือนว่า
ก็คุณ บิ๊กเต่าเนี่ยเขาก็ ก็ทำงานนะครับถ้าดูจากช่วงขณะนี้ก็จะเห็นว่าเขาก็ได้ทำงานในคดีหลายเรื่องที่ที่มีความชัดเจน ก็ต้องไปดูกฎเกณฑ์นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ประชุมกตล.ก็ต้องดูกฎเกณฑ์ว่า เป็นอย่างไรอะไรยังไงก็ก็ขอให้เป็นเรื่องภายในที่เป็นเรื่องที่คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องจะไปดูแล้วก็ให้ความเป็นธรรม นะครับ ก็ทุกคนถ้าเขารู้สึกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขามีสิทธิ์ที่จะร้องเรียน ก็ต้องขอดูรายละเอียด
ท่านรองครับเรื่องของบ้านหนองจานครับตอนนี้ทางรัฐบาลจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมนะเพราะเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีม็อบมาชนกับม็อบแล้วเราก็จะจะมีการนำรถดูดซ่วมไปไปฉีดกันอะไรอย่างเงี้ย
สถานการณ์คงไม่ไปถึงขนาดนั้นนะครับก็ขณะนี้ก็มีจริงแต่ว่าผมเรียน ได้ได้รับรายงานแล้วว่าเมื่อเช้าก็ยังสงบดีไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งจริงๆ ก็เราก็เตรียม ไปตามกฎหมายบ้านเมืองนะครับก็ ถ้าถ้ามีอะไรที่ เกินเลยไปเราก็พยายามจะหาทางยุติให้เกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็ยังยืนยันหลักการนะครับการแก้ไขปัญหาไม่ทำให้เกิดการยั่วยุกันนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งเรานี่เรายืนยันชัดเจน แล้วก็ได้พูดคุยกับทางต่างประเทศที่มาแต่ละส่วนที่มาเจอก็เขาก็เข้าใจในเจตนาเราว่าเรามีจุดเจตนาและจุดยืนอย่างนี้ตั้งแต่ต้นนะครับเพราะนั้นขณะนี้ก็ขณะนี้ก็เป็นมาตรการที่ตำรวจต้องเข้าไปดูแลถ้ามันเป็นเรื่องที่ละเมิดหรือผิดกฎหมายก็ทางตำรวจก็ต้องดำเนินการทางทหารเราก็เพียงเฝ้าระวังเส้น ชายแดนเท่านั้นเอง
อย่างอย่างคุณปลอดประสบนะครับเสนอมานะครับว่าให้จ่ายเงินชดเชยให้กับชาวเขมรที่มาอยู่เพื่อแลกกับให้เขากลับออกจากพื้นที่ไปมีความเป็นไปได้
เรายังยังตอบอะไรไม่ได้หรอกครับก็ต้องขอดูข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับจะจะทำอะไรก็ตามบ้านเมืองมีกฎเกณฑ์มีกติกา เราก็ต้องคำนึงถึงหลักกฎหมายก็ต้องยึดกฎหมายเป็นหลักนะครับเอ่อยังมาบอกไม่ได้ว่าเดี๋ยวจะเอาโน่นไปนั่นก็เป็นข้อเสนอซึ่งเราก็รับฟัง นะครับก็ขณะนี้จริงๆก็มีคนเสนออย่างนู้นอย่างนี้ มีทั้งเอ่อ เอ่อแรงไปบ้างเบาไปบ้างแล้วก็ก็รับฟังแล้วก็เอามาพิจารณา